โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวดาวอังคารทุกท่านทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมร้านคอมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 3 แล้วครับผมโอเคฮะโอเคฮะเราก็รีบไปร้านเลย รักกันนะโอเคกดมาชั้นหนึ่งเลยฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ มีแผนว่าเราต้องกลับไปเป็นที่หนึ่งในย่านนี้ใหม่ให้ได้เลยนะครับผมโอเคฮะจัดไปนะฮะ เร็วหน่อยฮะเร็วหน่อยฮะรีบฮะประตูฮะเร็วหน่อยฮะโอ้ฝนตกด้วยฮะฝนตกด้วยฮะ วิ่งครับวิ่งครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเจนี้ โอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาอ่ะโอ้โห วิดพื้นแล้วก็เดินไปด้วยไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นึกว่าปลาไหล <laughs> โอเคฮะ โอ้ยเฮ้ยบังเปิดร้านครับ โอเค วิ เราลืมปิดเหรออ๋อใช่ฮะผมลืมปิดโอเคฮะมาถึงเราก็ทำความสะอาดเช่นเดิมนะครับผม ไม่ได้เลยครับลูกค้าเชิญได้เลยครับร้านเรามาเปิดแล้วนะครับ เรามีบริการคอม3เครื่องแล้วตู้เกม1เครื่องนะครับฝนตกนะเชิญด้านในเลยครับฝนตกสามารถมาพักผ่อน ในร้านเราได้เลยฮะแต่ลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ นี่มันแมวดำอุ้ยนอนตากฝนได้ไงอ่ะ โอ้โหเมืองนี้เป็นเมืองอะไรครับเนี่ยเจอ2คนแล้วเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห มึงคือโจรมึงคือโจรรู้ ได้เลยครับชิ้นไหนได้เลยครับผมชิ้นไหนเลยครับลูกค้าชิ้นไหนได้เลยครับโอ้โหชิ้นไหนได้เลยครับ ชิ้นไหนเลยครับ โอเคครับสักครู่หนึ่งนะครับลูกค้าโอเคฮะ โอเคครับเรามี400 ดอลลาร์แล้วทุกคน เราไปปั่นอีกดีกว่า บอกเลยฮะไม่เจ๊งไม่เลิกฮะ <laughs> ไม่เจ๊งไม่เลิกฮะช็อตนี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ่ายเงินยังอ่ะ โอ้ยน่าจะจ่ายเงินแล้วหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะอุ้ยจุกอุ้ยจุก จุกจัดโอ้โหอันนี้มายังได้ดีโอ้ยยังได้อยู่โอ้ยจุก โอ้ยได้อยู่ฮะ โอ้โหยังได้อยู่ฮะยังมาเรื่อยๆอันนี้จุกอยู่โอ้ยขาดทุนย่อยยับโอ้ยได้อยู่ จุกจัดโอ้โหตาย เอาโอ้ยอันนี้ฮะเหลี่ยมเลย ลูกค้ามาเปล่า เฮ้ยลูกค้ามาสักครู่นึงนะครับแต่ฮะโอเคครับจัดมา จุก โอ้ย อุ้ยต้องอย่างนี้ดิโอ้ย บอกเลยเน้นเน้น เน้นเน้นนะครับบอกอะไรไปให้59 ดอลขอบคุณครับขอบคุณครับแน่นอนว่าตู้เกมจ๋ามาหาพี่หน่อยสิ ตู้เกมครับ ผมว่านะไม่ต้องเอาตู้เกมหรอกเราจัดเป็น เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมลืมเหมือนกันน่ะ ที่รู้อ่ะเราต้องซื้อ นี้ก่อนแล้วก็มีเก้าอี้หุ้ยมีคนไม่จ่ายตังค์มีคนไม่จ่ายตังค์ มีคนไม่จ่ายตังค์ฮะวิ่งฮะวิ่งฮะอยู่ไหนฮะ อยู่ไหนฮะ เอาจ่ายแล้วโอ้โหหล่อนนะพ่อค้าหล่อนนะอันนี้มาวิดพื้นอะไรหน้าร้านนี่โอ้โหจะฟิตเกินไปแล้วจะฟิตเกินไปแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคฮะ โคตรจะฟิตเลยอะ ลูกค้าจ่ายตังค์ด้วยฮะ ลูกค้าชิ่งฮะโอ้ยพี่ยามเราอยู่ไหนเนี่ย วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งฮะ เหลี่ยมเลย เหลี่ยมจัดอุ้ยหลบหรอฮะหลบหรอหลบหรอ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ลูกค้าฮะอุ้ยไม่กล้าบวกเลยอ่ะผมไม่กล้าบวกเลยไม่กล้าบวกเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเราจะไปให้บวยเขาไม่ได้ เฮ้ยอันนี้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบมะเปิดโอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโดนลุมอุ้ยโดนลุมอุ้ยตาย โอ้โดนลุมจนตาย ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ โอ้โหโดนลุมอ่ะ มันกากลุมอ่ะโอ้ย ถ้าไม่ลุมนะผมต่อให้เลยอ่ะ สักครู่หนึ่งนะฮะลูกค้าใจเย็นนะครับ โอ้โห ผมว่าเนี่ยจอยเราไปซื้อตรงนู้นดีกว่าง่ายดีแล้วก็มีโต๊ะใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้อันนี้ละกันน่ะ หมดราคา800ฮะจัดมา ชุดใหญ่ใส่ไข่นิดนึง โอเค มาฮะอุ้ยลูกค้ามาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญได้เลยครับมีตู้เกมแล้วก็มีคอมให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะจอยเกมสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคฮะกลับมาร้านแล้วฮะ อุ้ยลูกค้าเต็มร้านเลยสักครู่หนึ่งนะครับพ่อค้ามาแล้วครับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับขอเล่นสนุกนะครับ370เชิญได้เลยครับอุ้ยคนนี้หน้าคุ้นๆเดี๋ยวนะอ๋อไม่คุ้นไม่คุ้นตกใจ ตรงผมคล้ายๆกันเฉยๆอะ เชิญได้เลยครับเชิญด้านในเลยครับโอเคฮะจัดมาฮะเรามี400ดอลลาร์ฮะช็อตนี้ อะไรอะเจ๊เฮ้ยดีนะจ่ายตังค์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของมาส่งยังอะอุ้ยของมาส่งแล้วนี่นา โอเคฮะจัดมา วางตรงไหนดีครับวางตรงนี้ละกัน วางได้หรือเปล่า วางได้หรือเปล่า ต้องได้สิ ปรับเขาให้ นี่ แล้วก็มีจอยฮะ ครับ ปรับเข้าให้ ปรับเข้าให้สักครู่หนึ่งนะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับลูกค้าครับโอเคครับจัดมาฮะ โอ้ยเจนิสเห็นออกกำลังกายหลายรอบแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับหมุน พับเขาให้ ได้อยู่ฮะอุ้ยเราต้องซื้อทีวีนี่ผมลืมไปว่าเราต้องซื้อทีวี โอ้โหลืมสนิทเลยอะ่ะ ผมต้องดูจอก่อนราคาเท่าไหร่ ปั๊บเข้าให้ปั๊บเข้าให้ ทีวีฮะทีวีจอ600ฮะได้อยู่ฮะยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ครับ ผมว่าเดี๋ยวค่อยไปปั่นดีกว่า รอได้จากลูกค้ารอบนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสียแล้วมันไม่คุ้มไง โอเคครับขอบคุณครับชมต่อละกันมาฮะ ชิ้นไหนเลยครับผมชิ้นไหนได้เลยครับลูกค้าครับชิ้นไหนได้เลยครับ โอเคฮะ โอเคฮะขอบคุณครับ วันนี้เรามีเท่าไหร่แล้วครับนี่เรามี600ฮะอันนั้นมัน650เราขาดอีกน่าจะเป็นคนนี้นะถึงเราถึงจะได้ทีวีมาจอหนึ่งฮะเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับมีเล่นเลยฮะโอเคฮะ โอเคครับขอบคุณครับ ลืมปรับอันนี้2อันเลยอะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะเชิญได้เลยครับผมลูกค้าฮะลูกค้าจ่ายตังค์ด้วยครับอ๋อลูกค้าจ่ายตังค์แล้วพ่อค้าก็หลอดฮะเชิญได้เลยครับลูกค้าฮะเชิญด้านในได้เลยครับลูกค้าหัดรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม จ่ายตังค์ด้วยครับทำฮะทำจ่ายตังค์ด้วยครับ เอาเฮ้ยจะไป เปิดก่อนได้เปรียบ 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 ต่อยดีต่อยดีสวย สวยฮะปิดร้านปิดร้านปิดร้าน โอเคโอ้โหที่ปิดไม่ใช่อะไรฮะเจ๊นั้นมันจะมาต่อยผมไงอุ้ยอุ้ยมันตามมันตามเดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยว โอ้เรียบร้อยฮะตายคาร้านตัวเองเลยอะ ตำรวจฮะตำรวจฮะเจ๊นะไม่ต่อยผมฮะตำรวจฮะโอ้โหเจ๊นี่ไม่ช่วยเลยอ่ะอุ้ยระเบิดรู้เลย โอ้โห รู้เลย เห็นแล้วเหนื่อยอ่ะ มันฆ่าลูกค้าเราด้วยอ่ะ ดูมันช่างซ้ำสิ โอ้โหเราไม่มีทางแก้ไงนอกจากพี่ยามอ่ะ ถ้าเรามีพี่ยามอ่ะเป็นอะไรที่ สุดยอดมากอ่ะเราไม่มีพี่ยามไง โอเคฮะ ร้านเราก็กลับมาเป็นปกติแล้วก็ใช้เวลานานอยู่นะฮะ โอ้โห ทีวีเราไม่ได้อ๋อได้แล้ว สั่งมาแล้วฮะทีวีมาฮะ เสียดายมากเลยอะ ไฟไหม้ครับไฟไหม้ฮะไฟไหม้ไฟไหม้อุ้ยติดติดเดี๋ยว ดับครับดับ ดับฮะ ดับฮะดับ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  โอเคฮะเคลียร์ โอ้เฮ้ยติด โอ้โหร้านเราเดินยากมากช็อตนี้ ของเรามาส่งยังอ่ะอ๋อของมาส่งแล้วโอเคฮะทีวีมาแล้วฮะ ทำไมเราวางไม่ได้อ่ะ ทำไมเราวางไม่ได้อ่ะต้องวางตรงนี้เหรอ เดี๋ยว ขยับก่อนขยับก่อน ทิ้งฮะ โยนฮะ ไม่พอใจอะไรก็โยนทิ้งฮะโยนทิ้งสวย ปรับเขาให้วางฮะ โอ้เฮ้ยใจเย็นฮะอันนี้ต้องการฮะไม่ต้องโยน ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็นี่ฮะ ร้านเรา มันสุดยอด อ้าว CPU หาย เรียบร้อย CPU โดนขโมย เรียบร้อยใครบังอาจมาขโมย CPU เราไป เรียบร้อย CPU หายอ่ะ โอ้โห ได้ซื้อใหม่อีกแล้ว ใช้ได้เลยครับลูกค้าใช้ได้เลยครับชิ้นไหนเลยครับขอบคุณครับ จัดมาครับ ผมปรับราคานี้โอเคฮะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่65อุ้ยลูกค้ามา กรุณาจ่ายตังค์ด้วย โอ้โห หมัดเดียวเน้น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 เลยช็อตนี้24 องศาอุณหภูมิก็เท่ากับประเทศไทยเลยฮะ ไม่เย็นไม่ร้อนอุ้ยมีคนมาเล่นฮะ สวยฮะพี่ก้ามฮะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกจากของเขาก่อน สักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งนะลูกค้าสักครู่หนึ่ง โอเค จัดมาครับ เอาเฮ้ยมาแค่นี้เหรอ โอ้แค่นี้ 5.5 ดอลน่ะ เอาเฮ้ยมาแล้วเราก็เล่นใหม่เพื่ออยากรู้ว่าเพื่ออะไรครับฮัลโหลเพื่ออะไรครับพี่ก้ามโอเคฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับจ่ายตังค์ยังฮะโอเคฮะจ่ายตังค์แล้วอุ้ยก็ช่วยหอมจองชงอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะเชิญได้เลยครับชิ้นไหนเลยครับชิ้นไหนเลยครับ โอเคครับ ลูกค้าดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะครับช่วงนี้ฮะโรคระบาดเยอะนะฮะผมว่านะเราขยับตู้เกมออกมาอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า โอเคมันจะได้ไม่ต้องไปเบียดอะไรตรงนั้นเกินไปฮะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ200 290แล้วเชิญได้เลยครับลูกค้าชิ้นไหนได้เลยครับ โอเคฮะตู้เกมขายดีสุดแล้วแล้วก็ได้เงินเร็วสุดแล้วผมว่านะ เชิญได้เลยครับลูกค้าเชิญได้เลยครับลูกค้าเล่นอะไรครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคฮะขอบคุณครับสักครู่หนึ่งนะครับลูกค้าครับ เชิญได้เลยครับโอเคครับขอให้สนุกกับการเล่นนะครับผม จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยฮะ พี่ก้ามฮะผมไม่อยากต่อยไอ้พวกนี้เลยอ่ะ <laughs> อย่าบอกนะ <laughs> <laughs> โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุม โอ้โห โดนลุมผมเจอคนลุมอ่ะทุกคนผมควรต้องทำยังไงดีครับ มีวิธีบอกหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณครับลูกค้าครับคิดเงินด้วยครับ ไหนลูกค้าโอเคครับขอบคุณครับเนี่ย เขาแต่งตัวไม่ดีอ่ะแต่เขาก็มีหัวใจนะแล้วเขาก็สามารถจ่ายตังค์เราได้โอ้โหไม่ใช่แบบเมื่อกี้กล้ามใหญ่ซะเปล่าอ่ะโอ้โหแต่ไม่จ่ายตังค์อ่ะมีแต่กล้ามอ่ะแต่ไม่มีตังค์โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่เอานะ มีกล้ามแต่ไม่มีตังค์อ่ะโอ้โห แบบนี้ ก็เราขยายร้านขอซื้อคอมเพิ่มหน่อยละกัน ผมว่านะ ไม่เอาคอมอ่ะจัดอันนี้มาเพิ่ม เชิญได้เลยครับลูกค้าเชิญได้เลยครับผมว่านะซื้อตู้เกมดีกว่า สักตู้หนึ่งเนาะ โอเคฮะเชิญได้เลยครับผมชิ้นไหนได้เลยครับลูกค้าครับชิ้นไหนได้เลยครับ อันนี้มันไอโจร มึงเคยขโมย CPU กูไป กูจำได้เดี๋ยวอย่าให้เห็นผ่านหน้าร้านอีกนะ เดี๋ยวจะโยนสับหัวเข้าให้ เชิญได้เลยไปฮะลูกค้าขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เชิญได้เลยครับ โหหมา หมาฮะ สวัสดีครับหมา อะไรอะสวัสดียันหมาแล้วเราอะไปหมดแล้วเชิญได้เลยครับผมลูกค้าเชิญได้เลยครับชิดใครโอ้ยขอบคุณครับตอนนี้นะครับเรามี900กว่าดอลลาร์แล้ว เอาให้กดผิด ปั๊บเขาว่าไงโอเคฮะสั่งตู้เกมมาแล้วฮะ เฮ้ยคนนี้สงสัยชอบร้านเราอะไม่ต้องทำหน้าโมโหนะ ลูกค้า ตัวเตี้ยตัวเตี้ยแต่กระซิบตัวเตี้ยแต่กระซิบหลบเหรอฮะ หลบเหรอฮะ หลบเหรอ อุ้ยดูมันสับดิเราต่อยได้อย่างเดียวอะมันมีสับมีศอกด้วย โอ้โห แหม โอ้โหลูกค้าก็ไม่เข้าร้านเราโอ้โหจบแล้วเฮ้ยเจ๊โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ดูฮะวิดพื้นเข้าร้านเราเลยอ่ะโอ้โหมีการเล่นคอมอย่างนี้ด้วยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนะ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห มันบั๊กหรืออะไรเนี่ยดูดิ มันบั๊กเหรอ หรืออะไรครับเนี่ย โอ้โห ผม รู้สึกว่าคนนี้ร่างกายแข็งแรงพิเศษนะ จะทำอะไรก็วิดพื้นนะแอบวิดพื้นแอบวิดพื้นเฮ้ยของเรามาส่งแล้วโอ้โห จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยฮะ ก็เราจะต่อยมันยังไงต่อยมันยังไงอะ <laughs> เฟี้ยวเหรอฮะ ทำไมมันต่อยเราโดนอะถอยฮะถอย ใส่ฮะวิ่งฮะ วิ่งใส่ฮะปั๊บก็ให้ถอยฮะ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บถอยฮะ วิ <laughs> โคตรอืดเลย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  อะไรอ่ะแล้วเราไป โอ้ยอมอะยอมอะต่อยกูซะต่อยกูเลย ไอ้ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยล่ะเอาให้คุณตำรวจเมื่อกี้มันไม่ได้จ่ายตังค์ผมอะทำไมคุณไม่ดูบ้าง คุณมายืนแอคอะไรนี่ไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยให้ประชาชนดูแลตัวเองได้ยังไงครับ คุณตำรวจนี่เอ้ย ไปเป็นตำรวจไปสมัครตำรวจใหม่ไป โอ้โห มันไม่จ่ายเงินเราอะแต่คุณตำรวจเดินมายืนแอคอะโอ้โหเห็นแล้วหมั่นไส้หมั่นไส้จริงเลยช่วยได้เลยครับ บอกเลยฮะประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองฮะ โอ้โห ปั๊บเขาให้ฮะเรามี372ดอลลาร์แล้วฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สักครู่นะฮะโอเคขอบคุณครับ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  โอเคฮะ โอเคครับ ผมว่าเรามาปั่นเหมือนเดิมเดียวทุกคน โอ้มาแค่นี้ไม่ต้องมาหรอก ไปไม่ต้องมาหรอกมาแค่เนี้ย โอ้โห มาทำไมครับเนี่ยมาแค่เนี้ย ไม่คุ้มค่าเลย มาฮะ จนโอ้จนโอ้โหได้อยู่ โอ้โหรัวๆจนจน จน จน จนไม่จนไม่จนยังไม่จนจนฮะ ไม่จนนะฮะ ไม่จนอันนี้จนนะอันนี้จนไม่จนนะฮะจนนะฮะ อุ้ยอันนี้รวยฮะอันนี้รวยฮะอันนี้จนนะครับอุ้ยอันนี้พอดีฮะไม่พอดีจนอุ้ยอันนี้รวยฮะ สักครู่โอ้ลูกค้า I am sorry ฮะจักรจี้หัวใจฮะสักครู่หนึ่งนะครับผม สักครู่หนึ่งครับโอเคครับสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ขยายร้านเท่าไหร่700ยัง 1,400 จัดมาฮะขยายร้านเพิ่ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้านเราดูดีขึ้นนะฮะ ขยับก่อนขยับของกันนะฮะ โอเคฮะเชิญได้เลยครับผมลูกค้าเฮ้ยโจรโจร โจร มึงคือโจร มึงคือโจรรู้ โอ้โหทำย่อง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  ตายไปเถอะตำรวจไม่เห็นมา อุ้ยไฟดับ ไฟดับหรือเปล่าโอ้โหไฟไม่ดับแล้วเราไปถอดปลั๊กทำไมครับเนี่ยเดี๋ยว หลอนพ่อค้าหลอนเองอะช็อตเนี้ย จ่ายตังค์ด้วยฮะ จ่ายตังค์ด้วยฮะ จ่ายตังค์ด้วยฮะเปิดก่อนได้เปรียบฮะอุ้ยตาย ตาย ตาย ช่างมันฮะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะถือว่าทำบุญทำทานเลยละกันมา อันนี้เรา จัดเราไปปั่นต่อละกันมา ไหนอะ ขอเน้นๆจนนะอันนี้รวยฮะอันนี้ถือว่าเสมอฮะ อุ้ยอันนี้รวยฮะอุ้ยอันนี้รวยอยู่ฮะอันนี้จนนะฮะอันนี้จนนะอันนี้จน อันนี้จนนะจนจนจนรวยรวยจนนะกดไปฮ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 ะ 1,200ฮะ1,200อย่างรวดเร็วฮะ เชิญได้เลยครับลูกค้าเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ สักครู่หนึ่งโอเคฮะโอเคฮะโอเคฮะขอบคุณครับลูกค้า ขอบคุณครับชิ้นไหนได้เลยครับ สักครู่หนึ่งนะครับลูกค้าโอเคฮะขอบคุณครับเชิญได้เลยครับลูกค้าชิ้นไหนได้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับลูกค้าโอเคครับขอบคุณครับ ผมว่านะเราต้องซื้อ ขยายเพิ่มเหรอ คนคิดว่าไงอะ ประตูนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ขยายเพิ่มเหรอ เราจะซื้ออันนี้เพิ่มอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมว่านะจัดตู้เกมเพิ่มอีกสักตู้หนึ่งดีกว่า จัดตู้ไหนดีนะตู้นี้ละกัน โอเคฮะจัดมา ลูกค้าจ่ายตังค์ยังครับลูกค้า จ่ายตังค์ด้วยหมัดเดียวหมัดเดียวฮะหมัดเดียวเน้นๆบอกเลยฮะขอแค่เน้นๆเชิญได้เลยครับลูกค้าชิ้นไหนเลยได้เลยครับชิ้นไหนโอ้ยลูกค้าใจเย็นครับ ค่อยๆก็ได้ฮะใจเย็นนะครับ ทุกคนได้เล่นเท่ากันนะใจเย็นนะครับ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ละ เรามี500ทุกคนผมว่าปั่นต่อดีกว่า เราต้องปั่นต่อแล้ว อยู่ไหนครับเนี่ย จัดมา ปั่นฮะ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 รัวๆฮะรัวๆฮะรัวๆฮะจนรวยไม่สำคัญฮะขอให้เราได้ปั่นก็พอ เรียบร้อยฮะจน <laughs> บอกแล้วฮะ มันไม่มีอะไรที่เราได้มาฮะนอกจากการหมดตัวฮะแล้วเราก็ อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีกครับเนี่ยโอ้ จบกันนะปิดร้านนะปิดร้านนอนนะ ไม่ปิดร้านนะปล่อยไปนี้แล้วโอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมและเจอคลิปต่อไปนะผม let's go baby ของมาส่งยังอ่ะของยังไม่ส่งฮะเดี๋ยวเราค่อยเอามาติด วิของมาส่งพอดีเลยเพิ่งติดปิดคลิปรักกันมาฮะเราของมาส่งก่อน โอ้โหจัดร้านเขาไปจัด EP หน้าด้วย ไม่ไหวอะไม่ไหวอะช็อตเนี้ยไม่ไหวจริงๆโอ้โหสวัสดีฮะคุณตำรวจฮะมาทำไมอะมายืนแอคอีกแล้วเดี๋ยวก็สับสองให้อีกสักหน่อย มาฮะ ลูกเกมใหม่สำหรับร้านเรา ตั้งนี้ก่อนว่าละกันมา โอเคครับขอบคุณครับ ผมว่านะดับไฟก่อน โอเคฮะแล้วเราก็ไม่ต้องปิดร้านนะหวังว่าจะไม่มีขโมยละกันนะโอเคฮะเจอคลิปต่อไปนะผม let's go baby